ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ จะเป็นวันที่เป็นวันสุดท้ายของสภานะครับในการปิดสมัยประชุม นั่นหมายความว่าบรรดาเอกสิทธิ์และความคุ้มกันทั้งของสสและสวจะหมดไป คำถามที่สำคัญผบตรในฐานะที่ตัวท่านเป็นพนักงานสอบสวนสูงที่สุดในประเทศนี้แล้วท่านจะดำเนินการอย่างไรต่อนายอุปกิจ จะมีการดำเนินคดีต่อไปหรือไม่ นี่คือคำถามที่สำคัญที่ผบตรเด่นต้องตอบคำถามกับสังคมให้ได้เพราะวันนี้ผมได้นำเสนอต่อรัฐสภา มีเอกสารหลักฐานมากมายที่น่าจะเชื่อได้ว่าสวทรงเอคนนี้ อาจจะเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดและการฟอกเงิน ซึ่งนั่นหมายความว่าบรรดาเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหลายมีหน้าที่ในการดำเนินคดีเพื่อปิดคดีนี้ให้ได้ อันที่สอง ที่จะต้อง ถามต่อไป ว่าทรัพย์สินต่างๆได้มาด้วยการ ฟอกเงินจากการค้ายาเสพติด นั่นหมายความว่าโดยหลักทั่วไปของการฟอกเงินจะต้องมีการยึดอายัดทรัพย์สินต่อไป คำถามที่สำคัญ ตำรวจในวันนี้จะกล้ายึดอายัด อาคารและที่ดินที่วันนี้เป็นที่ตั้งของพรรครวมไทยสร้างชาติหรือไม่ ซึ่งโดยหลักทั่วไปที่ทำกันมาโดยตลอดทรัพย์สินใดที่ยังไม่มีความชัดเจนว่าได้มาด้วยการค้ายาด้วยการฟอกเงินหลักปฏิบัติทั่วไปก็คือจะต้องมีการยึดอายัดเสียก่อนนั่นหมายความว่าผบตร ต้องยึดและอายัด อาคารที่ตั้งของพรรครวมไทยสร้างชาติด้วย อันที่สาม พลเอกประยุทธ์ <coughs> พยายามออกมาปฏิเสธว่าตัวเองไม่เกี่ยวข้องอะไรกับสวทรงเอไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการกระทำที่อาจจะเป็นความผิดของนายอุปกิจ คำถาม ในขณะที่ขณะนี้ท่านเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของตำรวจ ทำไมตำรวจที่ทำคดีนี้ถึงถูกย้ายทำไมผู้กำกับถึงถูกย้ายไม่ให้เขาทำคดีต่อไปท่านรู้ใช่หรือไม่ว่าตำรวจที่ทำคดีนี้ถ้าเขาได้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปสุดท้ายแล้วท่านอาจจะหนีความรับผิดจากเรื่องนี้ไม่ได้